โอ้ดิฉันได้เล่นละครแล้วค่ะได้เล่นละครแล้วค่ะได้เล่นละครแล้วค่ะให้อย่าลืมดูนะคะ
นั่นนั่นแน่กินขนมอีกแล้ว เออ พรุ่งนี้หนูไปถ่ายละครนะคะ
ฮะ ถ่ายละคร
ค่ะ
เออเอาแม่ไปเล่นด้วยสิ
อยากเล่นเป็นอะไรล่ะคะ
ฮะ
อยากเล่นบทอะไร
บทอะไรได้ทั้งนั้นให้เขาบอกมาเหอะยายเล่นได้ทั้งหมด
เดี๋ยวจะบอกเจ้าของละครให้นะ
จ้า
จ้ะ นะเราอยากเล่นละคร
พรุ่งนี้จะได้เล่นละครเล่นละครพรุ่งนี้จะได้เล่นละคร
พรุ่งนี้จะได้เล่นละคร
พรุ่งนี้จะไปเล่นละครดีใจ
ว้าย
ดีจังเว้ยพรุ่งนี้จะได้เล่นละครดีจังเว้ยพรุ่งนี้จะได้เล่นละครดีจังเว้ยพรุ่งนี้จะได้เล่นละครโอ้โห
เด้เด้เด้ดีเด้เด้เด้ เด้ดีเด้เด้
จะได้เล่นละครพรุ่งนี้จะได้เล่นละคร
เด้ โอ้โอ้
จะได้เล่นละคร
โอ้โอ้
บอกบอกละครละครดีดีดีเด้อ
เดี๋ยวรอละครพี่พิษละครผ่านเมื่อไหร่แม่ไปเล่นเลย นะ
ขอบใจขอบใจขอให้ได้เล่นขอให้ได้เล่นขอให้ได้เล่นแม่เคยเล่นมาแล้วตั้งแต่เช้าจนแก่เดี๋ยวแก่แล้วเอาไปเล่นทีสิ
เออจำบทได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ
จำบทได้หมดเลยเหรอ
ได้จำบทได้
โอเคเดี๋ยวหนูไปบอกพูดกับสัสิมาเลย นะจ๊ะ โอเค
โอเค
อ่ะ
ขอให้ได้เล่น
อ่ะ
ขอให้ได้เล่น
อ่ะ
จะได้เล่นละคร
อ่ะ
ขอให้ได้เล่นละคร ขอให้ได้เล่นละคร
อ่าโอเคเดี๋ยวหนูจัดการให้นะจ๊ะ
จ้า
แต่ไปอยู่กองถ่ายเขาไม่ให้กินอย่างนี้นะ
ใช่โยใช่โยได้เล่นละคร
ใจโยใจโยชัยยะชัยยะชัยยะชัยโย
ใช่โยใช่โยได้กิน
มามามาเวลากินห้ามคุยห้ามเล่น ห้ามคุยห้ามเล่นเข้าใจไหมจ๊ะ นะตอนนี้กินได้นะแต่ห้ามเต้นห้ามเล่นอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวติดคอนะจ๊ะ โอเค
โอเค
หนูไปเตรียมตัวก่อนนะต้องไปท่องบทก่อนค่ะ bye bye
อะไร
อ่าออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะคะ นี่ออฟฝากมาให้ดูสิคะว่าอะไร
ขอบคุณมากนะคะออฟ
ดูก่อนนะคะว่าอะไรคะ
อ๋อโรตีสายไหม ขอบคุณมากนะคะอ๊อฟ
ชอบไหมล่ะคะชอบทานไหม
ชอบมาก
ทานเลยไหมคะหรือทานอาหารเช้าก่อนนะ
ชอบใช้
เขาซื้อเจ้าอร่อยจากอยุธยามาให้ค่ะ
อ่า
อืม ลองดูซิลองดูซิพอไหมพอเยอะแยะให้กินคนเดียวเลยนั่นน่ะเออ
อ่
แต่เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะพอทานข้าวเสร็จแล้วหนูทำให้นะคะ
า
ดีไหมคะ อืมยิ้มแก้มปริเลยได้ของโปรด
ขอบคุณมากนะคะอ๊อฟ
มาให้หนูเดี๋ยวหนูเก็บให้นะต้องให้แม่ทานข้าวก่อนนะคะ
อ่า ค่ะ
นะแล้วเดี๋ยวจะทานข้าวแล้วแม่ไม่ออกกำลังกายแล้วนะคะเดี๋ยวจะจุกนะนั่งหายใจเข้าลึกๆเออหายใจออกหายใจเข้า
ค่ะ
นั่นแหละค่ะออกกำลังกายตอนเช้าหายใจเข้าอีกนั่น นะคะช่วงเช้าเนี่ยตื่นมาต้องสูดออกซิเจนให้เยอะที่สุดเลย อ่าเก่งมากแล้วเดี๋ยวกับข้าวเสร็จแล้วก็มาทานนะคะตกลงไหมคะ โอเคนะคะหนูวางไว้ที่โต๊ะอาหารนะจ๊ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปทำกับข้าวให้นะคะ อ้าวโอ้ยทานข้าวเหรอจ๊ะ ทำอะไรคะทานข้าว
อ่าอ่า
เอาทานโรตี
อ่าทำให้หนูกินยังไงล่ะ
อ้าวไม่ต้องทำให้หนูหรอกแม่ทานเถอะ
อ่า เออไม่เป็นไร อืมนี่
อือหือ แม่ทานเองสิคะ
แม่ทำเอง
อือหือ
อืม
โอ้โห
อืมไหนฮะ
พอแล้วอันเดียวพอแล้วอันเดียวพอแล้วค่ะ
เอาเอาใครในห้องเรากินเหรอ
พอสิจ๊ะ
อ่า
แล้วทำไมแม่ไม่ทานล่ะคะ
อ่าถ้าแม่ทานแม่ทานอยู่นี่กินเมื่อไหร่ได้
อือหืออ่ะอ่ะ
อืม อ่าอ้าวแม่ทำให้หนูกินนะ
โอเค
อ่า
หนูไม่อยากใกล้แม่มากเมื่อวานไปถ่ายละคร
อ่า เออ
อื ม
เออกินอย่างนี้ เออแม่ก็อยากทำหน่อย เออเป็นไงอร่อยไหมฝีมือแม่
อร่อยมากอือหือฝีมือแม่ทำเองอร่อยจริงๆอ่ะ อือหือ
เออไม่พอบอกนะทำได้อีก
จ้ะ อือหือ
ทำไมนี่ยัง
แล้วทำให้หนูทำไมอะคะเนี่ย
ยังมีอีกแยะ
ทำให้หนูทำไม
อ้าวก็ทำให้หนูสิก็หนูเป็นลูกแม่ก็ต้องทำให้ลูกกินดิ
อืม ออฟซื้อมาให้
เป็นไงอร่อยไหมล่ะฝีมือแม่
อร่อย ออฟซื้อมาให้จากอยุธยาเขาบอกให้เอามาให้แม่ทานแม่มาทำให้หนูทานซะละ
เออก็เป็นแม่สักอย่างเลยก็ต้องทำอะไรให้ลูกเลยให้ลูกกินนั่นแหละ
อืม อื
เออแม่ได้พอใจนะลูกได้กินที่มือแม่
ม จ้ะ
อืม
อันเดียวก็พอละเนาะ
อืม
แม่เก็บไปทานเอง
ไม่พอบอกก็ได้เรียนนะคะให้กินน้ำมาไหม
อืม พอละ ไม่เอาแม่ทานเลยค่ะ
ไม่เอาไม่เอาน้ำมา อ่า
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
อ่า
วันนี้ทำอะไรบ้างคะวันนี้ทำอะไรบ้าง
วันนี้ทำไอ้ทำไอ้นี่ทำไอ้นี่แล้วก็ทำอะไรเลิกนี่นี่ทำร้อยแปดนะทำไอ้นี่ไอ้โน่นมั่งไอ้นี่มั่งมันหมดไปวันวันหนึ่ง
อืม เมื่อวานไปถ่ายละคร
เออ
จ้ะพอถ่ายละครเสร็จหนูก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหม
เออ
ตรวจไอ้นี่ละแยงจมูกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
แล้ว
นะเพราะอยู่ใกล้แม่
แล้ว เออ
ใช่ไหมจ๊ะแม่ก็ต้องดูแลตัวเองดีๆรู้ไหมคะ
อ๋อ อ๋อต้องเอาอุดจมูกไว้เหรอ
หนูก็ต้องปิดจมูกนะคะ
อืม
ป้องกันไว้ใส่เสื้อด้วยด้วยอืม
อ๋ออ๋อ
เมื่อกี้หนูไปรดต้นไม้กลัวน้ำโดนอือ
เออเออ ดีแล้วลูกป้องกันอันตรายไว้
จ้ะ
อืม
แล้ววันนี้เด็กๆพาแม่เต้นรำไหม
ฮะ
เด็กๆก็พาแม่เต้นรำไหมแต่ดีแด้ดีแด้
ยังไม่ทนยังไม่คุ้มอีกเหรอยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม
ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม
จ้ะยังไม่เหนื่อยใช่ เก็บไว้นะพรุ่งนี้จะได้ทานต่อนะจ๊ะ
เหนื่อยก็พักของมั่งลูกอืม
จ้ะ
อืม
คนเราก็ต้องขยันทำงานสิจ๊ะแม่เป็นลูกแม่
อย่างนี้จะเป็นลูกแม่แล้วแม่ชื่นใจแล้ว
จ้ะเป็นลูกแม่ก็ต้องขยันเหมือนแม่นะ
จ้ะ
สาวๆแม่ก็ขยันใช่ไหมคะ
ใช่
จ้ะ หนูก็ได้นิสัยแม่มาไงขยันวันๆก็ทำนู่นทำนี่ทั้งวัน
ก็ดีแหละ เห็นลูกทำแม่ก็ดีใจแล้ว
จ้ะ
เออ
สมัยเนี้ยนะเราก็ต้องทำมาหากินต้องขยันทุกอย่างนะนู่นนิดนี่หน่อยเอามารวมๆกันเดี๋ยวมันก็ได้เยอะ
ใช่ ใช่แล้วเนี่ยสมไม่ลูกแม่เลยอ๋อดีแล้วแค่นี้แม่ก็ชื่นใจแล้วลูกเอ้ย
ต้องไม่อยู่เฉย อ่าฮะ จ้ะอ่าฮะหนูแค่ว่าชีวิตหนูแค่ว่าแม่แข็งแรงเป็นร่มโพล่มไทรของหนู
อืม อืม
ใช่ไหมคะแค่แม่แข็งแรงหนูก็ชื่นใจแล้ว
เออ เออ
นะหนูทำงานเหนื่อยหนูไม่ว่าขอแม่แข็งแรงอย่างเดียว
เออ เออแค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วกันลูก
นะจ๊ะไหนได้ดีใจก็ทำยังไง
แข็งแรงแข็งแรง
ดีใจก็ทำยังไง
อ๋อ เออทำไมเลย เห็นลูกก็ดีใจแล้วเออลูกทำอะไรแม่ก็ดีใจเออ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 หนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวหนูให้แม่แต่งเพลงเองเลย
สองสองสามสี่ห้าหก
เออ
เจ็ดแปดเก้า
เออ
สิบสิบเอ็ดสอง
เออ
สิบสามสิบสี่สิบสี่
เออ
อ๋อห้าหกไม่ไหว เหนื่อย
สิบสี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าหาย
เหนื่อย
โอเคเดี๋ยวหนูอาจารย์ไปเก็บนะคะ
จ้ะ
แม่เวลาเดี๋ยวนี้เต้นรำไม่ต้องลุกขึ้นยืนนะแค่นั่งเต้นอย่างนี้ก็พอแล้วรู้ไหมคะ
จ้ะจ้ะ
หลังไม่ดีหนูเห็นบางทีหนูเผลอเนี่ยชอบเต้นกับเด็กชอบยืนเต้นอย่างเงี้ย
จ้ะ อ๋อ
นะไม่ต้องยืนก็ได้เดี๋ยวเราเหนื่อยแล้วก็นั่ง
ไม่ต้องนั่งงี้ก็ได้
อ่ะฮะ
ขยับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ
ขยับอย่างนี้ก็พอไม่ต้องยืนมากเดี๋ยวปวดหลังนะคะ
จ้ะ
จ้ะหนูเอานี่ไปเก็บก่อน
ตามใจลูกตามใจลูก
จ้ะหนูเอาไปเก็บก่อนนะคะ
จ้ะ
จ้ะ
ชื่นใจจริงลูกคนนี้ สบายใจ
ทำไมหน้าเศร้าอย่างนี้คะเป็นอะไรจ๊ะ
อ่า อ้าวก็คิดถึงลูกเลย นางนางนอนนึกอยู่นะเอ๊ะทำไมมือนี้อ่ะลูกหายไปแม่มาหาแม่เลยแม่ก็คิดถึงอยู่ ก็นอนนอนแล้วก็คิดถึงนอนก็นอนเศร้า นอนเศร้าน้ำตาจะไหล แม่ก็ว่าทำไมมัน มันโกรธแม่เรื่องอะไร
ไม่ต้องเสียใจ
ทำไมถึงไม่มาหาแม่
แม่จ๋า แม่แม่แม่จ๋าฟังหนูนะ หนูรักแม่แต่ที่หนูอ่ะ ไม่มาใกล้แม่หนูต้องห่างเพราะว่า
อ๋อ
หนูไปถ่ายละคร พอหนูไปถ่ายละครแล้วหนูก็ออกไปข้างนอกไงคะไปทำงานถ้าหนูเนี่ยเข้ามาใกล้แม่หนูก็ต้องป้องกันตัวหนูใช่ไหมคะว่าหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูกลัวมาติดแม่หนูก็ต้องป้องกันไว้
อ๋อจ้ะไม่เป็นไรอะแต่แม่ก็นึกเอ๊ะหนูทำไมหายไปทำไมไม่จะเข้ามาหาแม่เลยเลย แม่ก็คิดถึงลูกแล้วก็ไม่รู้ทำไงนอนนอนน้ำตาไหล
โอ้ไม่เอาไม่ต้องร้องไห้นะหนูทำงานเนี่ยค่ะแม่หนูก็ต้องป้องกันไม่อยากให้แม่อยู่ใกล้หนูมากนะเพราะหนูไม่รู้ว่าหนูไปข้างนอกไปติดเชื้อโรคอะไรมาหรือเปล่าข้างนอกโควิดมันระบาดเยอะนะคะ
แต่ ไม่เป็นไรหรอกแต่ใจมันอดคิดถึงลูกไม่ได้
หนูอยู่แต่หนูต้องแยกตัวไปอยู่ห้องนู้น ไม่ต้องร้องไห้สิคะแม่หนูรักแม่นะหนูรักแม่ที่สุดเลย
จ้ะ เออขอบใจมากลูกขอให้ร่ำรวยขอให้แม่มั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าไข้พลาบนามัยที่แข็งแรงคิดถึงพระเจ้าไหว้พระไหว้พระ
เออ
คิดถึงแม่มา
นะแม่ไม่ต้องกังวลจ้ะหนูไม่ได้ไปไหนหนูแยกอยู่ห้องนู้นเมื่อกี้เด็กไปบอกหนูบอกว่าแม่คิดถึงหนู
จ้า จ้า จ้า
หนูทำงานแล้วหนูจะต้องแยกตัวจากแม่ก่อน
อ่า
นะคะเพราะว่า
อ่า อ่า
ป้องกันไว้เพราะหนูออกไปทำงานข้างนอกเราไม่รู้ไปเจออะไรข้างนอกบ้าง
อ่า จ้า อ่า
ใช่ไหมคะหนูก็ต้องป้องกันไว้ทุกอย่างเพราะเวลาถ่ายละครเนี่ยแมสหนูก็ใส่ไม่ได้
อ่า อ่า
สเปซแอร์ที่หนูห้อยก็ห้อยไม่ได้
อืม
ใช่ไหมคะ
เอ้วันหลังหนูไปละครนะเอาแม่ไปด้วยสิไปบอกเขาบอกแม่อยากเล่นละคร
ได้สิจ๊ะแต่ว่าตอนนี้แม่ยังไงแม่ก็เล่นไม่ได้เพราะว่าข้างนอกเนี่ยเชื้อโรคมันเยอะ
โอ้
เราก็เอาสุขภาพเราไว้ก่อนเข้าใจไหมคะและหนูก็ต้องกังวลมากตอนเนี้ยจะทำอะไรหนูก็ต้องกังวลเป็นห่วงแม่
อืม อืม
นะคะ
แม่หนูหายไปนานๆก็ใจไม่ดื้อเหมือนกันนะ
ไม่ได้หายหนูอยู่ห้องนู้นค่ะหนูก็ต้องใส่แมสใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าเข้ามา
อืม อืม
นะไม่ต้องเสียใจนะคะเห็นเด็กบอกว่าแม่ถามถึงหนูคิดถึงหนู
อ่า
หนูก็ห่วงแม่จะตายรู้ไหมจ๊ะ
อืม ขอบใจมากเลย
กระดาษเช็ดน้ำตาซะหนูไม่เข้าใกล้เอากระดาษเช็ดน้ำตาก่อนดึงมาคะ
อ่า
อ่ะเช็ดน้ำตาซะอุ้ยอ่ะเช็ดน้ำตาก่อน อ่ะเช็ดเช็ดน้ำตา ไม่ต้องร้องไห้โธ่
อืม
อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ อืม
ก็เห็นหน้าทุกวันทุกวันหายไปนานๆก็ใจไม่ค่อยดี
ไม่ได้หายอยู่ห้องนู้น นะ
อืม
มีแต่คนบอกว่าออกไปข้างนอกเธออย่ามาใกล้แม่นะ เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะยังไงก็มีเด็กดูแลแม่อยู่นะหนูก็มาแอบเปิดดูตลอดเดี๋ยวก็เปิดประตูแอบดูซิทำอะไรอยู่ หนูรักแม่นะหนูไม่ทิ้งแม่ไปไหนหนูอยู่ห้องนู้นนะคะ
อ่า จะได้ยินคำนี้แม่ก็ชื่นใจแล้ว
จ้ะ หนูก็ไม่ได้กอดแม่มาหลายวันแล้วไม่กล้ากอดนะแม่นะหนูก็ได้จับแค่เนี้ย
เออ
จับแค่เนี้ย
เออขอให้โชคมีมั่งมีสีสุขจะเจ็บแต่ไข้นะลูกนะ
จ้ะ และไม่ต้องเสียใจแล้วนะห้ามเสียใจนะหนูไม่ได้หายไปไหนนะคะ นะ
น้อยใจไม่เสียใจ
ไม่ต้อง ไม่ต้องน้อยใจหนูรักแม่แต่หนูต้องอยู่ห่างๆแม่นะจ๊ะ
ไม่เห็นหน้านานๆก็ใจไม่ค่อยดี
เออช่วงนี้ทำงานตลอดนะจ๊ะแม่ไม่ต้องกังวลนะ
อ่า
จ้ะเดี๋ยวหนูไปห้องนู้นก่อนนะคะอย่าอยู่ใกล้กันมากในห้องเดียวกันหนูเป็นกังวลนะ
จ้า จ้า
รักแม่นะ
ขอบใจมากลูกขอบใจ
จ้ะบ๊ายบาย
ขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขอย่าเจ็บอย่าไข้นะ
จ้ะนะ อืมไม่ร้องไห้แล้วนะ
เออขอให้โชคดีเถอะลูกเอ้ย
ไม่ร้องไห้แล้วนะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยต้องเต้นรำสิแต่ดีเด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 
จ้า
แต่ดีเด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  ตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง เก่งมาก แม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะเข้าใจไหมคะหนูไม่อยู่เด็กอยู่เนี่ยห้ามลุกเองเด็ดขาดนะคะ เวลาเด็กไปหยิบของแม่ก็ห้ามลุกเองเข้าใจไหมคะถ้าลุกเองแล้วสะดุดเนี่ยมันหกล้มแล้วมันจะอันตรายนะ
จ้า
แต่หนูไปอยู่ห้องนู้นนะคะ
จ้า
ไม่ไปไหนนะ
มีอะไรก็ต้องเรียกแม่นะ
จ้ามีอะไรก็เรียกบ๊ายบายหนูไม่ทิ้งแม่นะหนูไปก่อนนะ จ้าอยู่ห้องนู้นนะ
จ้า
ไม่ร้องไห้หัวเราะกัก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  บ๊ายบาย ทำอะไรคะนับเงินอีกแล้ว
นับพัน
นับปัง
นับเงินนับเงิน
อ๋อกิจวัตรประจำวัน
ก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ
นี่ได้ห้าพันแล้ว
โอ้โห ห้าพันเหรอคะ เนี่ยมีคนก็ถามหนูนะบอกว่าทำไม เดี๋ยวนี้ หนูไม่ถ่ายคลิปแม่เลย หนูบอกว่าหนูไปต่างจังหวัด ไปทำงานมันก็อยู่ใกล้ไม่ได้ก็ต้องอยู่ไกลๆ
อ๋อ
แล้วเหงาไหมคะหนูไม่อยู่อะ เหงาไหม
ฮะ
เหงาไหมคะ
ไม่เหงา
ไม่เหงา
อ่า
ทำไมไม่เหงาคะ
ถ้า มาอยู่กับเด็กๆก็อยู่อยู่อยู่
เหรอคะ
อ่า
แล้วเขาพาแม่เต้นรำไหม
ฮะ
เขาพาแม่เต้นรำ
ไม่ได้ไม่ได้นอนทั้งวัน
นอนทั้งวันไม่มีเพื่อนเต้นรำ
ไม่ได้ทำอะไรไม่ไม่ได้ไปไหน ไม่มีใครพาไปไหน
โอ้โหอยากไปไหนล่ะคะ อยากไปไหน
อยากไปเที่ยวอยากไป
เหรอคะ
อยู่บ้านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เหงาอ่ะ
เหงาเหรอคะแล้วยังเต้นรำเป็นอยู่ไหมอ่ะ
ก็ยังเต้นได้อะค่ะ
เต้นได้เหรอโหตายแล้วนี่อะไรเนี่ย ทำไมเก็บเงินมั่วซั่วอย่างเงี้ยคะ
ไม่ได้สามสามพันสี่สี่พันแล้ว
เลอะโอ้โหเหรอคะสามสี่พันแล้วเหรอคะ โอ้โหแล้วจะเก็บไว้ทำไมเนี่ยเยอะแยะหมดแม่
ก็เก็บเอาไว้ใช้เวลาไม่มีก็ต้องเอาออกมาใช้
เอาออกมาใช้
ใช้ทุกวันทุกวันเนี่ย
เลยแม่ใช้เงินแม่เลยเหรอคะ แม่ใช้เงินด้วยเหรอ อืมอ่ะเก็บให้เรียบร้อยค่ะเก็บให้เรียบร้อย
ก็ได้รู้ว่ามีกี่พันละ
โอ้โห
หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าพัน
ห้าพันโอ้โห จ้ะห้าพันนะจ๊ะห้าพันนะจ๊ะอ่าเก็บไว้นะคะ อ่า เนี่ยหลายๆคนที่เขาดูอยู่ก็ถามว่าทำไมแม่ไม่เต้นรำลองเต้นให้เขาดูหน่อยไหม เต้นให้เต้นรำให้เขาดูหน่อยไหมตันนะนะคะทำสิตันตะดาดันตันตัน ตันตะดาดันตันตัน
ตัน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  ตันตันตัน ตัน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  ตัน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  ตัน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 
อ่ายังแข็งแรงอยู่นะคะบอก
ตัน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  ตัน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 
ไหนแล้วคุณแม่บอกคนดูสิคะบอกแฟนๆสิว่ายังแข็งแรงอยู่ไหม
อ่าอย่าจะเป็นห่วงนะอย่าเป็นห่วง ยายเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ยังเต้นรำได้อีกหลายปี เออไม่ต้องเป็นห่วงกำลังแข็งแรงมันอยู่ที่กำลังใจ เออขอเชื่อ ให้กำลังใจยายก็แล้วกันนะ ยายจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้ามีคนต้องเป็นใจคนนั้นเป็นใจคนใจยายก็สบายใจ ทุกคนเป็นห่วงยายยายสบายใจมาก ก็อยู่ได้นาน ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงคุณยาย
ขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นห่วงยาย ขอ ขอคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองทุกคนเลย
ตัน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 
ตันตันตัน
บ๊ายบา
บาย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 
ทุกวันนี้พวกเรารู้ดี เชื้อโรคกลายพันธุ์ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกที และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เรามาปกป้องตัวเราเองและคนที่เรารักกันดีกว่าค่ะ หลีกเลี่ยงที่แออัด มาล้างมือทุกครั้งหลังจับต้องสิ่งของ ใส่แมสสองชั้น และให้ Space Air เอฟ โอ เครื่องฆ่าเชื้อในอากาศอยู่เคียงข้างคุณ ก้าวออกจากบ้านด้วยรอยยิ้มพร้อมความอุ่นใจ เพราะเรามี Space Air อยู่ข้างกายค่ะ